กลุ่มของเราก็จะเป็นฐานสุดท้ายกันแล้วเนาะนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการนับคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในจานอาหารจริงนะคะ ตอนนี้ผ่านมาหลายฐานแล้วใช่ไหมคะ อยากกินเมนูไหนก่อนดี มีเมนูคาวกับเมนูหวาน อันนี้นะคะ ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาว ให้พี่ๆลองทายกันค่ะว่า 1 จานนี้มีกี่คาร์โบไฮเดรตหรือว่ามีกี่คาร์บคะ ข้าวประมาณ2ไข่ไม่นับเนาะเนื้อสัตว์ไม่นับนะคะ หมูไม่นับ แล้วก็อะไรอีก เวลาทำเป็นไข่ น้ำมันไม่นับนะคะ เพราะฉะนั้นในจานนี้สิ่งที่ไม่นับก็คือ ไม่นับไข่ แล้วก็ไม่นับเนื้อสัตว์เนื้อหมู แล้วก็ไม่นับน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะนับคาร์บเนาะ ในนี้นะคะ ข้าวตรงนี้จะอยู่ประมาณ 2 ทัพพีนะคะ หรือว่าจำง่ายๆก็ได้ค่ะ ประมาณ5ช้อนกินข้าวจะเท่ากับ1ทัพพีเนาะหรือว่าประมาณอย่างเงี้ยค่ะ1โอเคนะคะ1โอเคจะเท่ากับ1ช้อนกินข้าวและนะคะเราก็อาจจะวงตอนที่เราตักกินข้าวเนาะนับง่ายๆ5ช้อนกินข้าวเท่ากับ1ทัพพี1ขาบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวอันนี้อยู่ที่2ทัพพีก็เท่ากับ2ค่ะ และถ้าเป็นข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่แทนข้าวขาวล่ะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ก็จะนับในสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตที่เท่ากันเนาะอันนี้ของชอบเลยใช่ไหมคะ ข้าวคลุกกะปิน้ำพริก แล้วก็มีปลาทูทอดกินคู่กับผักต้ม ง่ายง่ายก่อนเอาอันไหนที่ไม่ต้องนับคาร์บนะคะ
ปลาทู
ปลาทู และปลาทูต้องทำยังไงถึงจะเป็นปลาทูนะ
นึ่ง
ทอดใช่ใช่ค่ะปลาทูทอดใช้อะไร
น้ำมัน
น้ำมันนับคาร์โบไฮเดรตไหมคะไม่นับเนาะเพราะฉะนั้นเมนูนี้อันที่ไม่นับคาร์โบไฮเดรตก็คือปลาทูทอดที่เป็นสารอาหารของโปรตีนกับน้ำมันที่เราจะไม่นับสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรต ข้าวตรงนี้อยู่ที่ประมาณ2ทัพพี นะคะ เท่ากับเท่าไหร่แล้ว2ค่ะในน้ำพริกกะปิ เติมน้ำตาลลงไปด้วยนะคะ สมมุติร้านเนี้ยแม่ค้าปรุงหวานมากๆเลยใส่น้ำพริกกะปิใส่น้ำตาลไปเลย3ช้อนชา1ขาบและ เพราะฉะนั้นในก้อนตรงนี้ เป็น3ขาบแล้วนะคะ อันนี้ย่างนะ ราดหน้าค่ะเหมือนเดิมเลยอันไหนให้เราตัดทิ้งก่อนที่เราไม่ต้องนับขาบ เนื้อหมู นะก็น้ำมันใช่ ค่ะที่เหลือเราก็นับขาบนะคะเส้นก๋วยเตี๋ยวตรงนี้จะอยู่ประมาณ1ทัพพีนะคะหรือว่าเราวงกลมก็คือได้ประมาณ5โอเคของเราประมาณ1ทัพพีนะคะเท่าไหร่นะ1ขาบนะคะ อันนี้ประมาณ1ทัพพีเท่ากับ 0.3 รวมกับเส้น1ก็ประมาณ 1.3 พอไหมขาบแค่นี้ ไม่พอในน้ำราดหน้า มีแป้งมีทั้งแป้งมัน แป้งข้าวโพดใช่ไหมคะ แป้ง 1 ช้อนโต๊ะเท่ากับ 0.3 ค่ะ สมมุติใส่ไป 2 ช้อนโต๊ะก็เป็น 0.6 เวลาเรากินแบบลดคาร์บเราทำยังไงเอ่ย ไม่ปรุงเพิ่มใช่ ถ้าเผลอปรุงไปแล้วอะคะ กินเนื้อเหลือน้ำ พยายามไม่ซดน้ำก็จะช่วยได้นะคะ เมนูยอดฮิตเลยข้าวต้มมัด อันนี้ให้ทายข้าวต้มมัด อันนี้น้ำตาลที่อยู่ในข้าวต้มมัดไม่นับในข้าวเหนียว
อันนี้สองค่ะ
ถ้าข้าวเหนียวอย่างเดียวเท่าไหร่คะ2 คาบใช่ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะครึ่งทัพพีเท่ากับ1คาบเพราะฉะนั้นอันนี้2 คาบนะคะ แล้วในอันเนี้ย ไม่พอแค่ข้าวเหนียว มี กะทินับคาบไหม ไม่นับใช่กะทิอยู่หมวดของไขมันจะไม่นับในสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตหรือคือไม่นับคาร์บนั่นเองถ้าเป็นกะทิ แต่ว่าต้องมีอะไรน้ำตาลใช่ใส่น้ำตาลไปเท่านี้ใส่ไป2ช้อน 0.6 ก็ได้เป็น 2.6 แล้วนะคะ แต่อันเนี้ยซ่อนกล้วยอยู่ข้างใน กล้วยครึ่งลูกเท่ากับอีกครึ่งค่ะ 2.6 บวก 0.5 ก็ 3.1 นะคะ ก็คร่าวๆประมาณ 3 อัน โดนัทนะคะ โอ้น้ำตาลเท่าไหร่คะโอ้8 ช้อนนะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ2ค่ะ8 3ช้อนเป็น1คาบเนาะอันนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณเกือบ3นั่นแหละนะคะ